โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD นะครับ YouTube Channel CAD i Draw แล้วก็ TikTok CAD i Draw เหมือนเดิม เอ่ยชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้จะโดน <laughs> ปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่า นะครับ ก็ได้กลับมาอัดคลิปที่ห้อง stream เหมือนเดิมนะครับ เราจะจัดแสงจัดไฟจัดอะไรได้ก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้หัวข้อเบาๆ เพื่อที่จะทดสอบระบบก่อนนะครับ <laughs> ทดสอบระบบก่อนนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงการ viewer นะครับ ตัวไฟล์ที่เป็น CAD ไฟล์ในตัวซอฟต์แวร์ Autodesk จริงๆ แล้วมันไม่จำกัดแค่เป็นตัว CAD ไฟล์ของAutodesk เท่านั้นนะครับ เป็น step ไฟล์ที่มาจากซอฟต์แวร์ตัวอื่นก็ได้ อะไรที่มันเป็น CAD ไฟล์นะ ที่เป็น Step iJet อะไรพวกนี้มันเอามา viewer ได้หมดนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือเดี๋ยวผมจะนำเสนอในเรื่องของเอาเป็นไฟล์ Autodesk Inventor ก่อน ซึ่งผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมคิดว่ามันควรจะได้ ถ้าใครก็ตามที่เคยใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นของ Autodesk แต่ก่อนมันจะมีตัว Viewer ฟรีเนาะ แต่ก่อนก็จะเป็นตัว DWG TrueView ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่สำหรับ Viewer ตัว AutoCAD ไฟล์สามารถ markup ได้ วัดได้ คอมเมนต์ได้ อะไรก็แล้วแต่ทำได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีซอฟต์แวร์สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอามาเปิดได้เนาะ อันนั้นคือ DWG สำหรับ User ที่เป็น AutoCAD 2 ตัวที่เป็น 3D นะครับ มันก็จะมีตัวซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เข้าไปค้นหาข้อมูลนะครับ ถ้าใครยังจำได้จะมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Autodesk Design Review นะครับAutodesk Design Review ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเลิกพัฒนาไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าท่านใดมีข่าวมีอะไรมาบอกก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูมาเห็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มก็คือเป็น Autodesk Viewer นะครับ ก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีซอฟต์แวร์ที่เป็น CAD ตัวใดๆเลย สามารถเอาตัว Step File เอาตัวที่เป็น Inventor File หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไฟล์ของ CAD ต่างๆนะครับ เป็น Third Party Step iJet แม้กระทั่งตัวที่เป็น Native File ก็คือIPT IAM IDW อะไรพวกนี้สามารถเปิดขึ้นมารีวิวเป็นแบบรีวิวตัว CAD รีวิวดีไซน์ได้นะครับ ก็ลองดู เดี๋ยวมาดูนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตัว Autodesk ID ถ้าใครลง SDK <laughs> Education License นะครับ หรือว่าลงทะเบียนขอ Education License ไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าจะมีตัว Autodesk ID อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ตัวนั้นได้เลยใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเปิดใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ตัว Autodesk Viewer อันดับแรกเรามาดูเลยเข้านะครับ Autodesk Viewer เห็นไหมมาแล้วนะ ก็จะขึ้นเลย Autodesk Viewer Free Online File Viewer เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถ view ไฟล์ได้ มันก็จะบอกเห็นไหมมี Viewer 3D Viewer ตัวที่เป็นData API Viewer 3D Overview ก็มีคำอธิบายนะครับ ตามนี้ คลิกเข้าไปเลยเอามาสิ คลิกเข้าไป โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นก็จะรันบนตัวแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ แล้วก็ล็อกอิน ID ของเราล็อกอิน ID ของเรา คราวนี้นะครับ เห็นไหมเขาก็จะบอกว่า Design with Make Anything with Autodesk Software นะครับ เราสามารถ view all product นี้ได้นะครับ แต่ผมไม่กดเข้าไปดูนะ Owner ก็คือเราแชร์ไฟล์อะไรไปนะครับ พูดง่ายนอกเหนือจากถ้ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะการ view ออนไลน์เมื่อไหร่เนี่ยมันสามารถ connect กับทีมได้ สมมติว่านาย A นาย B ทำงานคนละที่ คนหนึ่งอยู่ออฟฟิศ คนหนึ่งอยู่ไซต์งานสามารถแชร์ข้อมูลเป็นแบบเรียลไทม์ได้เลย mark up เอ้ยหน้างานมีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตตอบโต้กันตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆ ผมบอกคร่าวๆ เพราะผมเพิ่งมาดูเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเลยง่ายๆ ก็จะมี share with me เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร ใช้ไฟล์ร่วมกันนะครับ มันก็เลยยังไม่มีนะวิธีการง่ายๆก็มาที่ด้านขวาเลย Upload New File โห ง่ายสุด ปั๊บ ก็จะมีอะไร เราจะ drag and drop ก็ได้ เห็นไหมครับ ง่ายๆ Mode 2D and 3D format ฮะ แสดงว่าตัว AutoCAD ไฟล์หรือว่า DWG ไฟล์เนี่ย ก็สามารถ viewer ได้เช่นเดียวกัน ไฟล์เอกสารหรือว่าตัว PDF ก็สามารถ viewer ได้เหมือนกัน เปิดขึ้นมาดูรีวิวได้ markup ได้นะครับ mention แบบได้ว่าแก้นี้นะเพิ่มตรงนั้นนี่ as build ตรงนั้นเข้าไป มันทำได้หมด โอเคไหม ถ้าเราบอกว่าเราจะเอามาทั้งโฟลเดอร์ ก็เลือก browse folder มันก็จะมาทั้งหมดเลยอะไรที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ หรือว่า browse file ผมเลือก browse file จะเลือกเป็นเฉพาะบางไฟล์เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนแป๊บหนึ่งนะโชว์เอาเป็นไฟล์ก็พอ เอาเป็น assembly โชว์เลย เห็นไหมเขาบอกว่าพอเอาเป็น IAM ไฟล์เข้ามาเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไร All file include นะครับ should be upload ก็คือเอาไฟล์ลูกมาด้วย เห็นไหมครับ เอาไฟล์ลูกมาด้วย เพราะฉะนั้น เราก็เอาตัวไฟล์ลูกที่อยู่ในโฟลเดอร์ตรงนั้นนะลากมาวางได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ สายชอบเข้าตอนอัดคลิป อ่ะต่อ ถ้าเราอันนี้ในกรณีถ้าเกิดเราดึงไฟล์assembly IAM เข้ามาอย่างเดียว เขาจะบอกว่าให้เราเอาไฟล์ลูกมาด้วย หรือว่า children part นะ ก็คือถ้าเกิดเรามีเราก็สามารถเอาเป็นไฟล์ลูกมาเลย Ctrl C แล้วก็ลากวางแบบนี้ได้เลยเห็นไหมลากวางแบบนี้ได้เลย โป๊ะ ก็จะมา เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเท่านั้น อัปโหลดเข้าไป อัปโหลดเสร็จปุ๊บ อันนี้คือไฟล์สมบูรณ์มันเช็คไฟล์ให้ด้วย อัปโหลดก็จะมี process ที่1 process uploading process ที่ 2 ก็คือ processing ก็คือgenerate ตัวเป็นไฟล์ภาพขึ้นมา เพื่อที่จะให้ตัว user สามารถ viewer ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ complete นะครับ เป็น step ท้ายสุดก็คือ step ที่ 3 รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน และแน่นอนบางคนจะสงสัยว่า อ้าว แล้วพื้นที่มันใช้ที่ไหน ให้ผมเดา ก็จะใช้ตัว Autodesk Cloud ของเรานั่นแหละ พื้นที่ก็คือฟรี5 กิกะไบต์นะครับ ถ้าในอนาคตเราบอกว่าเราต้องการ keep ไฟล์ไว้แล้วมันเต็ม max 5 แล้วเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะ เราสามารถซื้อพื้นที่เพิ่มได้ ส่วนวิธีเนี่ยก็ไปหาเอานะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะยากวิธีในการซื้อพื้นที่ แต่ถ้าคนบอกว่าไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเสียเงินในการซื้อพื้นที่เพิ่ม คุณก็backup ไอตัวไฟล์ที่มีอยู่ใน5 กิกะไบต์เนี่ยที่เป็น free space เนี่ยเอามาไว้ใน local drive ของคุณซะ แค่นั้นเอง เรื่องแค่นี้ไม่ต้องพูดเยอะจัดการกันเอานะครับ นี่ ผมไม่ได้เปิดโปรแกรมเลย ไม่ได้ลงโปรแกรมด้วย รันผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับ เห็นไหม easy ไหม เขาก็จะมี view cube อยู่ทางด้านขวา minimize ก่อนจะดูเวลา โอเค 8 นาทีแล้ว เร็วเหลือเกิน นี่เห็นไหมครับ นี่ ขึ้นมาทำอะไรได้บ้าง เรามาดู Model Browser มีบอกหมด เปิดปิดซ่อนทุกอย่าง ง่ายมากนะพวกเราดูดิ pan zoom pan การ manipulation ตัวโมเดลก็สามารถทำได้เหมือนกับในตัว Autodesk Inventor เลย มีอะไรอีก property เราจะดู property ตัวไหนก็เลือกมาไปเขาก็จะบอกหมดเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ เสียงเรียงนามรูปแบบ area volume นะครับ ก็คือพื้นที่พื้นที่ในที่นี้เป็นพื้นที่ผิวนะครับ หรือว่าในส่วนของปริมาตรนะครับ ก็บอกเนี่ย บอกหมดเลย ใครเป็นคนเขียน นู่นนี่นั่นนะครับ part number อะไรเห็นไหมดูดีไหม อันนี้คือ property setting ทำอะไรได้บ้าง คุณต้องการปรับค่าอะไรก็คือ modify ให้มันเป็นรูปแบบที่คุณดูแล้วแบบเฮ้ย รู้สึกแบบสบายใจอ่ะ จัดเลย ปรับแต่งหน้าตา user interface เนาะ ก็ปรับเอา อันนี้ไปดูก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากถัดมาข้างล่างก็จะพูดถึงเรื่องอะไรการควบคุมการแสดงผล Home อุ้ย รอปิดของผมหมดเลย ก็ไปเปิดสิครับ เปิดตาตรงนี้ Home Fit เนี่ย Zoom Fit Pan จริงๆแล้ว Pan เนี่ย เราสามารถใช้ตัว Looking ก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงกลาง Scroll Mouse เนี่ยนะครับ Zoom in Zoom out Zoom in Zoom out ก็ใช้ตัว Scroll Mouse เหมือนเดิมเนี่ย ดึงเข้าดึงออก เห็นไหม Orbit ก็ใช้ตัวนี้ First person นะครับ จะปรับมุมมองปรับนู่นนี่นั่นก็ปรับเอา Oh my goodness นี่คือ first person มันจะแบบ control ยากนิดนึงปิดไปก่อน เอามุม CAD ของผมนี่แหละ measure วัดได้ ผมต้องการรู้ขนาดคร่าวๆ จากตรงนี้หมุน control เหมือนกันน่ะแล้วก็ถึงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม430มิลลิเมตรเห็นไหมเราอยากรู้ diameter ก็จิ้มลงไปเลยถ้าเราต้องการ clear dimension นะครับ ก็กดอะไร ผมเห็นว่าแวบว่ามี delete เห็นไหม กดปุ๊บเนี่ย จิ้มลงไปแล้วก็กด delete ออกนะครับ วัด diameter มีอะไรอีก Calibrate นี่คืออย่าง อ๋อโอเค เทียบไซส์นะครับ เราก็ปรับเข้าไป เราก็ใส่เหมือนกับ add calibration เราต้องการปรับนู่นนี่นั่นก็ใส่เป็น mention เข้าไปนะครับ ใส่ markup เข้าไป delete ออกปึ๊บปึ๊บหลังจากนั้นมีอะไรอีก section โอ้ section ได้ด้วย ตาม plane ในแนวแกน x y แล้วก็ z นะครับ นี่ เห็นไหม x y z ตรงไหนอ่ะปิดไปก่อน นี่ดู plane ตรงนี้อ่ะดู plane ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราต้องการปรับ plane ก็ปรับได้อีกเนี่ย ตรงนี้ ดูยากแฮะตรงนี้ เห็นไหม drag and drop เอาเลย โอ้โห ง่ายเกิน เนี่ย เราต้องการดูอะไรอ่ะ ง่ายมาก เห็นไหมครับ เนี่ย ง่าย จะดูข้างใน จะดูเนื้อในว่ามันประกอบแล้วมันมี clash detection หรือเปล่า ก็ดูได้ตรงเนี้ย แล้วแถมเปิดเป็น line hatch ให้เราเห็นด้วย คือ ก็ในมุมผมคิดว่าผมชอบนะ ผมชอบนะ ตามแกน y ก็ปรับดูเอา เห็นไหมเนี่ย ตามแกน z ก็จะปรับดูเอา ปรับระยะ offset ได้เนี่ยนะครับ ปรับได้เลย คลิกที่หัวลูกศรเห็นไหม เราต้องการสไลด์ดูตรงไหน คลิกที่หัวลูกศรเอา ดีอยู่นะ ผมชอบ ส่วนตัวผมชอบ แล้วก็ explode explode ก็แน่นอน มันก็จะเป็นการระเบิด หรือว่าเขาเรียกอะไร ขยายองค์ประกอบทำมัน explode view ออกมาผมปิดตัว measure ก่อน เกะกะ อย่างเช่น คลิกเข้าไปปั๊บเขาก็จะมีตัวนี้ slide bar ตรงนี้ให้เราเห็น เราก็คลิกสไลด์เลย เห็นไหมเขาจะแตกให้เราเห็นเลยว่ามี component อะไร แต่บอกไว้ก่อนว่ามันก็แตกด้วยความเป็นเขาเรียก automation อ่ะ automation explode มันก็จะแตกเป็น x y z ตามรูปแบบที่ซอฟต์แวร์มันคิดให้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงใจเรานะครับนี่เห็นไหม แต่เพื่อที่จะดู overall component ทั้งหมดเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ช่วยได้ เห็นไหมครับ ว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างจะ mark up เพราะสุดท้ายแล้วมันก็สามารถ collapse เข้าไปลักษณะนี้ได้เหมือนเดิมนะ mark up เราจะคอมเมนต์ว่า อุ้ย undo ก็ได้ อุ้ยดีอ่ะ ใส่ cloud mark ผมบอกว่าต้องการ change design ตรงนี้ แล้วก็ใส่ arrow เลย โป๊ะ พิมพ์ text เข้าไป modify เปลี่ยนสีสักหน่อย นี่ อย่างนี้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เซฟ โป๊ะแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์อัปโหลดขึ้นไปบนตัวแพลตฟอร์ม Autodesk Viewer เห็นไหม ถ้าเราแชร์ดีไซน์ตัวเนี้ยให้กับทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เราทำงานด้วย หรือว่าลูกค้าหรือว่าผู้จัดการอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะสามารถเห็น ถ้าดูเสร็จปุ๊บแชร์เสร็จปุ๊บเราก็สามารถ Copy Link แล้วก็ส่งให้เพื่อนร่วมงานได้ เขาก็จะเข้ามาดูในกรณีถ้าเกิดเขามี Autodesk ID นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการ mention กลับมานะครับ feedback โอเคไหมถ้าโอเคก็เริ่มทำงานต่อนะครับ มุมมองผมคิดว่าแอปนี้ก็คือ useful เลยเป็นประโยชน์มากนะครับ ท่านใดที่ไม่มีซอฟต์แวร์ CAD ก็สามารถใช้ได้ คุณสามารถรับซอฟต์แวร์รับตัวไฟล์ที่เป็น CAD ไฟล์ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DWG แน่นอนมันได้อยู่แล้ว CAD ไฟล์ที่เป็น Step ไฟล์หรือว่าซอฟต์แวร์ตัวอื่น Native CAD ของซอฟต์แวร์ตัวอื่นต้องลองแต่ผมเชื่อว่ามันได้นะครับตัว Autodesk Inventor ไม่ต้องพูดถึงได้แน่นอน Fusion ไม่ต้องพูดถึงได้แน่นอน โอเคไหมครับ ก็หวังว่าตัวเนี้ยจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ของฟรีนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังสามารถมาปริ้นได้นะครับ ด้านขวาเนี่ยมี screenshot อีก มีแชร์อีกเห็นไหมครับเนี่ยจะแชร์ให้กับใครบ้าง จะแชร์อะไรก็เลือกตัว permission ได้ จะแชร์แค่ ในกรณีผมอยากจะส่งให้ลูกค้าแต่ยังไม่อยากให้เขาเห็น BOM ก็ไม่ต้องโชว์เบราว์เซอร์อะไรเงี้ยไม่ต้องโชว์ Export ก็ว่ากันไป คือสร้างข้อจำกัดให้กับ เขาเรียกว่าอะไร การนำเสนอได้นะครับ โอเคเนี่ย screenshot ก็ได้ ก็ดาวน์โหลดออกมา เห็นไหมฮะเอาไว้ทำ report useful ของฟรีที่ดีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe 3 ช่องนะครับ Follow มาให้หมดนะครับ ส่วนท่านใดที่สั่ง สื่อการเรียนรู้แฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ ตัว Autodesk Inventor รอก่อนผมกำลัง Copy ไฟล์อยู่นะครับ ก็ ไม่น่าจะเกินวันจันทร์นะได้ของนะครับ รอสักครู่นะครับ ช่วงนี้ผมอยู่ออฟฟิศท่านใดจะรีบสั่งก็คือสั่งได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ